ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอ่าก็ บทที่สิบ สองนี่ก็ได้มาอยู่ห้าตอนแล้วนะครับวันนี้มาถึงตอนที่หกแล้วนะครับ อันตอนที่แล้วนั่น กับมาน้อยบอกกับปลาไม่เท่าเกาะหลังมาเนาะแล้วก็ปลา อ่าเมียคนที่สามมาเนาะครับเออสลีจันตานะครับ เมียคนที่สองนะครับสุรกันธานะครับเอา ปราสาทเหาะโดยมาทั้งสองคนแล้วนะครับมาวันนี้ วันนี้จะมาถึงอันอันเมียคนที่หนึ่งแล้วนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อเฮามาคอยด้วยนะครับ ครับ ก่อนที่เฮาจะอ่านค่าวกันต่อเฮามาคอย ลักษณะการเขียนค่าวของเพิ่นก่อนนะครับแม่ค่าวโบราณนะ ค่าวโบราณนั่น เปิ้น เปิ้นมีหลักการของเปิ้นนะครับเออก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลียวบ้านหลังบ้านหน้า อันมันก็จะทำให้วรรค ที่หนึ่งและวรรคที่สามเนี่ยเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมเห็นไหม ถ้าสมมติว่ามัน อธิบายความชัดประกาศอนุโลมให้เป็นสี่กำได้อย่างนี้เนี่ยเนี่ย จาก ที่นั้นไปเนี่ยที่มาห้องห้องเนี่ยปกติแล้วมันจะต้องเอาแค่สามกำนะครับเหาะตัวจูอย่างเงี้ยแล้วกันมา วันนี้มัน เออสี่กำมันนักขนาดแล้วเออมันมันอธิบายไปชัดประกาศอนุโลมว่าเป็นสี่ได้ ครับมันก็เหมือนอันก่อนแปดตลาดนะครับเออในภาคกลางอ่ะเพิ่นบอกว่า บาทหนึ่งมันมีอยู่แปดกำนะครับเออถ้ามันอธิบายความชัดประกาศอนุโลมให้เป็นเก้ากำได้นะเออครับมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับเฮามากอยอันลักษณะอ่าเขาเรียกเปิ้นว่าฉันตลักเลยนะ <laughs> ค่าวโบราณนะ เออเปิ้นมีจะฉันตลักของเปิ้นนะครับเออค่าวปกติแล้วมันจะมีอยู่สามบาทเท่านี้นะครับบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเนี่ยโอเคนะครับแม่ อันปกตินะครับอ่าถ้าสมมติว่าอัน <laughs> เปิ้นเอาบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ยมันยุบลงมาเนี่ย <laughs> มันก็เหลือสองบาทนะครับมันก็จะเหลือสองบาทนะครับ อ่าก็เหมือนเหมือนก็หันกำนะครับปกติแล้วข้าวมันหนึ่งบาทนั้นมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมสี่วรรค กำที่ใต้กำที่อยู่ใต้วรรคนะเปิ้นจะมันกำหนดเสียงไว้ฮื้อนะครับไม่ใช่ลงไปเรื่อยนะครับเออเห็นไหมครับ <laughs> อันค่าวเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับครับอันที่เป็นห้องว่าฉันตลักนั่นนะครับ <laughs> เอาไปคอยเลยนะครับอ่าเอาไปคอยเลย วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนะเปิ้นเปิ้นกำหนดแล้วนะครับว่าเขาลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาก็อ่าโอเคนะครับไปเออเป็นเสียงสามัญครับเออโอเคนะครับ อันวรรคที่สองเนี่ยอัน เปิ้นบอกว่าเสียงตีครับอ่ามาสั้นก็ได้ยาวก็ได้น้องเป็นเสียงตียาวใช่ไหมโอเคนะครับเห็นไหม อ่าอันวรรคที่หนึ่งของบาทที่สองนี่ก็ห้องเออเป็นเสียงตียาวนะครับเห็นไหมโอเคนะ อ่า อันวรรคที่สี่ของอันบาทที่สามเนี่ยเปิ้นกับฟ้าเออเป็นเสียงตียาวแล้วโอเคนะครับวันนี้เสียงตียาวหมดนะครับ อ่าเห็นไหมในใน ในหนึ่งบทเนี่ยบทน้อยๆเนี่ยมันจะมีเสียงตีอยู่สามตีนะครับอ่าก็คือวรรค ที่สองของบาทที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทที่สอง วรรคที่สี่ของบาทที่สามเนี่ยมันเป็นเสียงตีนะครับจะสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะครับมา วันนี้มันเป็นเสียงตียาวหมดนะครับเห็นไหมการนับเสียงตีนั้นถ้าต้องนับแบบอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับเออครับ อ่าผมก็อธิบายไปหลายเตือนแล้วนะครับวันนี้ไปโวยๆนะครับโอเคนะครับอ่า อันวรรคที่สามเนี่ยอัน ผู้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองอ่าโทพิเศษโทเมืองอ่า เอาแล้วเป็นไงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย อ่า เนี่ยเนี่ยห้อง เนี่ยเห็นไหมอ่ามันจะสูงกว่าพระอันภาษาไทยไปครึ่งเสียงนะครับ อ่าโทพิเศษห้อง ผู้สู้ ด้วย เนี่ยเนี่ยคือโทพิเศษเจ้า เนี่ยมันจะสูงกว่าอันภาษาไทยไปครึ่งห้องนะครับเออครึ่งเสียงอ่ะครึ่งเสียงอ่ะเท่าไหร่ ก็อันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงโทปกตินะครับห้องนะครับ ห่วมห่วมห้องนะครับห่วมห้อง อัน อ่าไตยวนไตยวนเชียงใหม่เปิ้นห่วมห้อง มันห้องขึ้นไปบนมัน เห็นไหมขึ้นไปมันน้อยครึ่งเสียงโอเคนะครับ แต่อันนั้นเนี่ยเนี่ยอัน ถ้าเป็นไตเลือกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกแล้วก็เป็นห้องนะครับห่วมเป็นห่วมนะครับ ห่วมห้อง ห่วมห้อง นี่เนี่ยมันเป็นอะไร อ่าโอเคนะครับเออท่านจะไปเอาเสียงของไต ลือกับไตยองมาป่นนะครับเห็นไหมอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไต ไตยวนเชียงใหม่นะครับโอเคนะครับ วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับอ่าโอเคนะได้อะไรมาโอเคนะได้ไปหนึ่งบาทได้มาอันนี้คือฉันทลักษณ์นะพวกกำหนดเสียงมาเออเนี่ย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 อ่า อ่าท่านจะเขียนไปเรื่อยไปได้ได้ไปได้ปุ่น ปุ่นลงเสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้อ่ะไปหามาใส่ให้ได้กะเออนี่จะเป็นข้าวอ่ะ อันต่อไปบาทที่สองนะครับอ่าอันบาทที่สองวรรคที่หนึ่งลงเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ห้องเป็นเสียงตียาวครับแม่วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับหลี เป็นเสียงจัตวาครับหลีอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับดีดีโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยอันเสียง โทพิเศษโทเมืองครับผู้ ผู้นะครับโอเคนะครับ อ่าเนี่ยได้ได้ไปสองบาทแล้วฉันตลักนะ <laughs> เอาละต่อไปบาทที่สามครับบาทที่สาม วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามนี่ก็เหมือนกับวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ยอ่าท่านจะลงเสียงสามัญก็ได้เออจัตวาก็ได้นะครับคือได้สองเสียงนะครับเห็นไหม ตามเออเป็นเสียงจัตวานะครับเห็นไหมวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองอ่าสู้ อ่าโอเคนะครับสู้เห็นไหมอ่าอันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับจู <laughs> จู อ่า เสียงสามัญครับจูเสียงสามัญนะวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียง ตรีนะครับยาวก็ได้สั้นก็ยาวอ่าได้แล้วก็ฟ้าเป็นเสียงตียาววันนี้สีตียาวหมดโอเคนะเนี่ยอันนี้ได้แล้วได้ได้แล้วครับเห็นไหม อันฉันตลักษณ์นะครับฉันตลักษณ์ของอันอ่า ฉันตลักษณ์ของอันอืม ไอ้สามบาทข้าวสามบาทนะมันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับได้แล้วได้แล้วนะอันนี้ฉันตลักษณ์เห็นไหม แต่อัน ท่านหูก็ว่าอันเปิดห้องว่าข้าวเนี่ยมันเพราะเหตุใด ครับ ไอ้เรื่องที่เปิ้นว่าจะห้องว่าข้าวนั่นมันเพราะเหตุนี้แล้วก็มาเปิ้นจะเอา เนี่ย กรรมของใต้แต่แต่แต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยไปก้องกับอันวรรคที่สองของอัน อ่าบาทต่อไปนะก็ก็ก้องกันไปก็ก้องสัมผัสสระนั่นแล้วก็เห็นไหมอันบาทแต่ละบาทแต่ละบาทมันก็ที่มันติดกันนะก็ก้องกันเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นไหม คือมันยาวมันเจือกข้าวนะครับเออเห็นไหมโอเคนะครับอ่าเอามาดูนะ ครับใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ย ทีนะก็หัวทีมาทีเพื่อก็เอามากองกับอันหลี <laughs> สลีหลีมาอ่าใต้วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยไหม อ่ากองกันก็หมายถึงว่าสัมผัสสระกันนะนะอ่าสระอีสระอีนะอ่าโอเคนะครับเห็นไหมอ่า กำใต้ของอัน บาทที่สองเนี่ยผู้ เห็นไหม พวกก็มากองกับสู้ ใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ย <laughs> เนี่ยกองกับสัมผัสสระอู้สระอู้ <laughs> โอเคนะครับ กำใต้ของอัน บาทที่สามเนี่ยฟ้าฟ้านะครับ เปิ้นก็มากองกับจ้า ใต้วรรคที่สองของบาท อ่าที่ที่หนึ่งนะครับของบทต่อไปนะก็มาเนี่ยใช่ไหมอ่าโอเคนะครับพวกกองอะไรอย่างเมื่อกี้กองไปเรื่อยๆนะครับ บาทที่มันอยู่ติดติดติดกันนะกองกันไปเรื่อยๆยาวเหมือนเชือกข้าวนะ <laughs> มันยาวมีตัวใดก็กองตัวอะไรมาเหมือนเชือกข้าว ต่อไปต่อไปมันเมินเมินไปไอ้เชือกมันหายไปมันเหลือก็ข้าวอย่างเดียวปัจจุบันนี้เป็นห้องว่าข้าวอย่างเดียวนะครับเออโอเคนะห้องว่าข้าวอย่างเดียวเชือกมันหายไปแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ เอาละท่านก็พูดแล้วนะระหว่างบาทเพื่อเอาสระมากองกันนะครับ ทีนี้ระหว่างวรรคเราเป็นยังไงกัน <laughs> เออเอามาโอ้เป็น กู้เป็นกู้ไปนะครับเอาวรรคหนึ่งกับวรรคสองของแต่ละบาทก่อนนะครับหมายวรรคหนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทเนี่ยอ่า เปิ้ลมันมาเหมือนกับ ไอ้แต่ละบาทนะครับเออเนี่ยระหว่างบาทนะครับและอันนี้ระหว่างวรรคเนี่ยเปิ้ลจะเน้นนะครับเน้นเออ สัมผัสกันแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออไม่ใช่เอาเอาสระไปก้องกันนะครับไม่ใช่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมนั่นเป็นใช่ไหม อ่าแต่ถ้าสมมุติมัน <laughs> สัมผัสสระไปได้คนเดียวมันเราเออก็ดีนะกันเนื้อเรื่องมันปาไปอ่ะ <laughs> ก็ดีนะกันโอเคไม่ต้องไปหามาใส่แล้วกันอย่างนี้เห็นไหม จากที่นั้นไปก็เธอ <laughs> ก็ถึงเมืองน้อง <laughs> มันมีสลายสลายลงไอ้นี่สองตัวหน้านี่เลยนะเห็นไหมไม่ใช่มันต้องมาหาใส่มันต้องมาหามาใส่มันเลยเปิ้นฮ้องว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะกันมั้ย <laughs> เอาวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทที่สองนี่หรอ เจ้ามาพักห้องนอนงสลี <laughs> นอนง <laughs> เห็นไหมครับ มันมีสระอองสระอองนะนอนงสลี <laughs> โอเคนะครับ อันนี้คือสัมผัสแบบ เนื้อเรื่องนะครับมันมันจะที่มันเอาสระ อันนี้อันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทที่สามนะ ก็เหาะมาตามด้วยความเอออันนี้มันนี่นี่นี่มันมัน มันมันปลุกสัมผัสด้วยความเนี่ยเออมันมัน มันปลุกสัมผัสไปเองนะครับด้วยความจื่น <laughs> จื่นสู้เออไม่ได้หามาใช้เนี่ยเอาเอาโอ้ไปเนื้อเรื่องนะมัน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 ปลุกไปคนเดียวนะครับโอเคนะครับเห็นไหม อันในวรรคที่ หนึ่งกับวรรคที่สองของบาทอืม บาทที่หนึ่งของบทต่อไปนั่นแหละครับอ่า อัน วิมานนะครับอ่าตั้งสามวิมานตามเออเห็นไหมวิมานกับตามเนี่ยอ่า มานนะครับมานอ่าตามเอออันนี้มันเปิ้นห้องว่า สัมผัสแบบเลื่อนๆนะครับ <laughs> ท่านท่านหูยังไงสระอาสระอาเหมือนกันได้ไหมเนี่ยเห็นไหม อ่า อันแต่อันนี้ตรงหน้ามันสะกดด้วยตัวนอนหนูสะกดด้วยตัวมะมอม้าเนี่ยนะมานกับตามเนี่ยเปิ้นถือว่าเป็นการสัมผัสแบบเลื่อนๆนะครับ <laughs> เทียมเทียมเพี้ยนเพี้ยน <laughs> มาเดียวเขามานับถือกันเนาะสัมผัสอย่างนี้นะก็เอาละตกลงแล้วนะครับ สรุปแล้วครับอันบาทที่หนึ่งอ่าวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองเนี่ยจะเอา เนื้อเรื่องเป็นใหญ่ก่อนนะครับ <laughs> ถ้ามันปุกสัมผัสสระไปได้คนเดียวมันก็ดีไปนะครับโอเคนะครับ อันต่อไปวรรค ที่สองและวรรคที่สามนะครับแม่แม่วรรคที่สองวรรคที่สามนะครับเอาวรรค เอาบาทที่หนึ่งนี่ก่อนนะครับวรรคที่สองและวรรคที่สามปกติแล้วสามตัวเลี้ยวนะครับวันนี้มันเป็นสี่ <laughs> ห้องมันจะต้องเหลียวมาหาน้องเนี่ยแม่นะ เสียงโทพิเศษโทเมืองต้องเหลียวมาหาเสียงตีนะครับแม่นะน้องห้องโอเคนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เหลียวแบบสระนะครับเอออัน ก็เหลียวได้สองอย่างนะครับถ้าจะแบบไม่ใช่สระอ่องสระอ่องนี่ก็เป็นสระอื่นก็ได้นะครับแต่เป็นเรื่องที่เดียวกันนะเออได้สองแบบนะครับมาเหลียวได้สองแบบนะครับ <laughs> เอาละต่อไป วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สองนั่นนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้ สามตัวเหลียวนะครับเออเป็นสี่สำละอ่า อันนี้มันจะต้องเหลียวมาแบบสระนะครับท้ายวรรคที่สามเนี่ยจะต้องเหลียวมาหาแบบแบบสระครับอันมามาหาท้ายบาทที่สองดีจะต้องเหลียวมาหาหลี นี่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 ดีมันจะเหลียวมาเลยมันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะว่าวันอัน ถ้าตัวดีเนี่ยมันเป็นอัน เสียงจัตวาเนาะเป็นดี เป็นหมี เป็นดีโอเคนะครับ มันอยู่ที่นี่มันได้ละเสียงจัตวาใช่ไหมเพราะว่า ท้ายวรรคที่สามนี่ประกำหนดด้วยเป็นเสียงสามัญว่าเออท่านจะเอาดีเอาหลีเอาหนีอะไรอย่างเราไปไปทางหน้าโบสถ์ แล้วก็ลงอย่างเสียงอันกำใดก็ได้ที่มันเป็นเสียงสามัญน่ะ อ่าก็แล้วก็แต่งเป็นหัวเฮือยงนะครับเอออ่าโอเคนะครับก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้วหัวเฮือยงนะครับ อ่าต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาท ของบาทที่สามนี่แหละครับอันนี้ก็หลักการเดียวกันกับอันทางบนพุ่นนะครับแบบบาทที่สองและบาทที่สามของบาทที่หนึ่งนะ จะเลียวแบบสระก็ได้นะก็เลียวมาหาแบบสระก็ได้สามตัวเลียวนะเลียวแบบมันเนื้อเรื่องก็ได้นะเรื่องเรื่องคนละสระนะไงโอเคนะกันมา อันนี้ จูอ่าเหลียวมาหาสู้เออโอเคนะอันนี้เหลียวแบบสระนะครับโอเคนะครับ อ่านต่อไป วรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับอ่าของอันอันอ่า อันของบาทที่หนึ่งเนี่ยอ่าแล้วก็บาทที่สามเนี่ยนะครับอ่าเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยสมัยโฮงพิมพ์เลี้ยงมุใจนะเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออ เพิ่นจะเขียนติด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 กันนะครับเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเพราะว่า มันอาจจะสัมผัสด้วยสระก็ได้นะครับเห็นไหมสองตัวหลังเนี่ย มาสัมผัสสามตัวหน้าเนี่ยเห็นไหมอ่าด้วยสระก็ได้ด้วยอักษรก็ได้เนี่ยเนี่ยหัวกับห้องเนี่ยเนี่ยหัวกับห้องเนี่ยมันเป็นการ สัมผัสอันเปิ้นฮ้องว่าสัมผัสด้วยอักษรนะเห็นไหมเนี่ยมันเป็นยังไงไหมอ่า อัน ปัจจุบันนี่เปิ้นแยกออกเป็นอันสองวรรคสองวรรคเห็นเนาะอันใต้วรรคที่หนึ่งอ่าใต้ กำอันบาทใต้วรรคใต้ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยเปิ้นแยกออกเป็นสองวรรคสองวรรคเนี่ยนะครับเห็นไหมเหมือนปัจจุบันเนี่ยโอเคนะครับ เพราะว่าอันอันใต้อันวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นเปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับเออเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับบังคับเนี่ยห้อง โอเคนะอันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงเสียงสามัญครับเห็นไหมจูเห็นไหมนะท่าน ท่านก็อัน ก็สังเกตดูนะครับเออเห็นไหมเปิ้นก็เลยแยกก็เป็นอันสองอันสองวรรคสองวรรคเนี่ยนะครับโอเคนะครับ อ่าต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมนี่เราก็เห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ยอ่า อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวก็ตั้งหน้าเพื่อนนะวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยมันเน้นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออเห็นไหม แต่ถ้าสมมติว่ามันพุกสัมผัสสระกันได้แล้วเออเนื้อเรื่องมันโอ้ไปแล้วมัน สัมผัสไปคนเดียวมันนะเออเนี่ยนั่นก็แล้วดีไปนะก็ดีไปโอเคนะเอาละอันนี้โอเคนะก็เน้นแบบอันแบบที่วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยนะครับโอเคนะครับเอาละท่านเข้าใจแล้วนะครับไปมาท่านครับ ท่านมาอ่านก็ ฟังหลายๆรอบแล้วก็จดไปนะครับทวนไปจดไปนะครับว่ามัน ข้อบังคับมันเป็นอย่างไรนะครับเออเพิ่นเน้นกันอย่างไรนะครับโอเคนะครับ เอาละอันต่อไปนะอัน เนี่ยโมอี้มันยังบ่ปอด้วยนะครับว่าเพิ่นจะเน้นนะครับ อันข้าวโบราณนะเพิ่นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับเพื่อมันอันเพื่อมัน เพื่อข้าวมันม่วนนะเออเห็นไหมอันแรกก็คือเอกทรงนะครับ เอกทรงเห็นไหมเปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้มาเปิ้นจะเซาะเอกทรงเข้าไปใส่แล้วก็ไปนำให้ก่อนนะเอกทรงนำหน้าไปก่อนนะโอเคนะเห็นไหม อ่าอันเอกทรงเนี่ยมันก็มีอยู่สี่แบบนะครับ ไม่เอกเสียงเอกนะไม่เอกเสียงโทนะไม่เอกเสียงเอกนอเห็นไหม ไม่เอกเสียงโทห่วมเห็นไหมแล้วก็เสียงเอกอ่าเสียงเอกอ่า แล้วก็เสียงโทนะครับโอเคนะครับเห็นไหมอ่าสี่แบบนะครับ อันอันที่สองก็คือกำที่เป็นอัน อักษรกู้นะครับ อักษรกู้อย่างเช่นนอนงเนี่ยนอนงเห็นไหมอักษรกู้ เห็นไหมถ้ามีก็ใส่นักๆแล้วมันก็จะม่วนไปเองนะเห็นไหมโอเคนะครับ อันที่สามก็คืออันที่กำที่มันเป็นสระกู้นะครับ สระกู้ ถ้ามีก็ใส่นักๆแล้วมันเห็นไหมอย่างอันนี้ก็ถือว่าได้นะเห็นไหมจุผู้เนี่ยสระอุสระอูเนี่ยก็ถือว่าเป็นสระเดียวกันนะครับเห็นไหม อ่าจุผู้อย่างเงี้ยนะเห็นไหมอ่าสระอาสระอาอย่างเงี้ยนะโอเคนะครับ อ่าถ้ามีก็ใส่นักๆแล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ คือข้าวมันม่วนนะมันคือมันอู้ไปอู้ไปแล้วมันมื่นปาก มันมื่นปากมันพลัดพลัดไปเรื่อยๆมันมันมีติดนะ อันที่สี่นะก็คือกำซ้ำม่วนนะครับเห็นไหมเหมือนมือก็หยอดมาใส่เจือกนะเห็นไหมกำซ้ำม่วนอ่ะ แล้วมันจะลูกเล่นมันจะทำให้มันม่วนไปคนเดียวมันนะอย่างเช่น ไปปูนไปแพ้อย่างเงี้ยนะโอเคนะเห็นไหมแล้วมันม่วนไปเองนะครับโอเคนะครับเห็นไหมอ่าวันนี้ทำมาไล่กว่าแล้วครับ จากตี้ อันนี้ตี้กับเสียงโทนั่นเนี่ยตี้เสียงโทจากเสียงเอกเนี่ยนั้นไป จากตี้นั้นไป ก็ถึงเมืองน้องน้องมันเสียงตีไหมน้องเสียงตีเมืองเสียงสมันถึงเสียงจัตวา ก็เนี่ยมันเป็นเสียงโทนั่นไงเนี่ยก็นะอ่าก็ไม่เอกเสียงโทนะก็เห็นไหมอ่า อ่าก็ไม่เอกเสียงโทนะครับอ่าไม่ก็ ก็ถึงเมืองน้อง ก็เนี่ยเป็นไม่เอกเสียงโทเสียงโทก็ส่ง ส่งน้องเนี่ยส่งเสียงตีเนี่ยนะครับอ่าก็ถึงเมืองน้องอ่าแต่เวลาว่า ก็เนี่ยเวลาอ่านข่าวจริงๆแล้วเปิ้นอ่านข่าวจริงๆแล้วเปิ้นอ่านว่าก็นะก็ก็ถึงเมืองน้อง <laughs> โอเคนะครับ อ่าอันต่อไปห้องอ่าห้องมันเสียงโทพิเศษทั่วเมืองนะครับเปิ้นก็เอาห่วมหน่อยไหม ห่วมอ่า ห่วมนี่มันเป็นอันไม่เอกเสียงโทนะครับห่วม ส่งน้องเนี่ยห่วมไม่เอกเสียงโทเป็นเอกส่งนะครับแถมมาปอเปิ้นเอาตี้ใส่ลำตวง <laughs> ตี้ก็เป็นไม่เอกเนี่ยเนี่ยไม่ตี้ไม่อ่าตัวตาไม่กี่ไม่เยอะเห็นไหมเนี่ยไม่เอกนะครับเห็นไหมอ่า ไม่เอกเสียงโทนะครับตี้ห่วมตี้ห่วมเห็นไหมเต้านะครับตี้มาห่วมน้องหัวตี <laughs> หัวทีนะไงมาเกิดมา เจ้ามาพักห้องเอ่อห้องอ่าเนี่ยอันนี้มันมีมันมีอัน อ่ามันมีเอกทรงก็บ่เป็นหยังก็เว้นไปพ้องแล้วนอนงแอนอนงนะอันนี้นอนงก็เป็นนอนอนะครับนอนออักษรกู้นะครับเห็นไหมนอนงเนี่ยอักษรกู้นะครับสลีเห็นไหมมุขะอ่ามุขะอ่าแล้วก็วะดีอ่าขะกับวะเนี่ยเห็นไหม อันขะกับวะเนี่ยมันมันมัน มันสระอะสระอะมันก็ได้วะเนี่ยมัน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 มีอันสระบ่ได้อ่าเห็นไหมมันอะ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 ขะ มุขะวะลีอันเนี้ยมันมัน มันม่วนนะครับมันมันสระกู้เนี่ยมันม่วนนะครับ เหมือนกันจุผู้ผู้เห็นไหมอ่าผู้มัน เสียงอันอ่าโทพิเศษนะครับว่ามันมันมันมีเอกส่งพวกเขาจุผู้เนี่ยเสียงตีตีนะตีนะเสียงตีสั้นตายนะส่งก็ได้โอเคแล้วก็มาโอเคนะอนุโลมมือได้ <laughs> อ่าต่อไปก็เหาะมาตามไอ้มากับตามเนี่ย อันมันถือว่าเป็นสระกู้นะครับมาแล้วก็อันนี้ถ้าว่ามีตามมันก็ตานะมาก็ตาแล้วก็อันนี้มัน อ่าอันนี้มันมีตัวสะกดตัวมามาก็เป็นตามมาตามอันนี้เป็นอันสระกู้นะครับเห็นไหมสระกู้นะครับ ด้วยความ จื้นสู้สู้นะเสียงโทพิเศษอะพวกเขาจื้นนะจื้นเนี่ยในในบนเนี่ยนะตัวไม่ตัวจะไม่อันอันไม่เยาะนะครับไม่เยาะนะจื้นนะครับอ่า ไม่เอกนะครับไม่เอกเสียงโทนะครับจื้นสู้นะครับจื้นสู้นะครับ อ่าจื้นสู้เหาะตัวจู อ่า นอฟ้าฟ้ามันเสียงตีไหมฟ้ามันเสียงตีพวกเขานอนะ นอนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับนอฟ้า อ่าโอเคนะครับนอฟ้าอ่าโอเคนะครับอ่าได้อะไรไหม อ่า อันนี้คือลูกเล่นของเพื่อนสามสี่อย่างเนี่ยเพื่อนจะเน้นใส่นักๆนะแล้วมันจะม่วนไปเองนะครับเออ ครับวันนี้เรามาเล่าข่าวต่อนะครับ หลังจากอัน อ่า กับมันน้อยปกปาอันแม่เท่าปะเกาะหลังมานะครับเอออัน อ่าเมียแถมสองคนมาแล้วนะครับเมียคนที่สามและเมียที่สองนะครับเหาะโต้ยกันมานะครับเอออันอันประสาทอะเหาะมาอันละมาจะมาถึงเมืองที่สามเนี่ยเมืองเก้าอ่ะเมืองแรกนะ เมืองเมียเมืองเมียคนแรกอะไรมา อ่า จากที่นั้นไปเออจากที่นั้นไปจากที่ไอไอเมืองอันของเมียคนที่สองนะก็ถึงเมืองน้องเออมาถึงเมืองน้องละที่มาห่วมห้องหัวทีเออเมียคนแรกนะครับเห็นไหม เจ้ามาพักห้องเออ ก็เหมือนกันนะมาเวียนห้อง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 อ่ะนอนงสลีเออมุขวดีเหมือนกันจุผู้เออห้องเหมือนกันนะนะห้องห้องห้องอยู่นั่นนะมาอ่า ก็เหาะมาตามด้วยความจื่นสู้เออมุขวดีก็เหาะเอาปราสาทเหาะมาตัวเลยมา เหาะตัวจูนอกฟ้าอ่าปราสาทก็เหาะมา จึงนั้นน่ะจึงนั่นเลยโอเคนะครับเห็นไหม ตั้งสามวิมานเออจึงสามปราสาทอ่ะตามมาบ่จ้าเออตัวก้นมาลุบๆลอยเมฆฟ้าปลายบนเออ ตามระยะระยะกับระยะนะครับ ที่เวหาโหน ซ่อนแซมบนหยัดยายเป็นเส้นโอ้เรียงกันมาเป็นเส้นเป็นสาย สนุกไหน ปานางแอวเล่น ตามดงเย็น ห่มลับเออถึงห่มลับถึงยังพักกล่มไว้ม่วนกันเออโอเคนะครับ ลำดับมาถึงที่ใกล้หิมตับเออหิมตับหิมตับกับทับนั่นแหละครับหิมตับ พวก ปี่เจ้า หกองค์ ถึงหิมฝั่งน้ำ ก็จักยนหง สาเด็จละลง ที่ฟากกำหน้าโอ้ตรงกันข้ามกับอัน ไปฝั่งหน้าแล้วอัน มันจะเป็นอันเป็นค่ายตับละค่ายตับค่ายทับ ค่ายตับของอันเจ้าหกองค์นะโอเคนะครับ เวลาตาวัน ลงแรงต่ำล่าโอ้ อันตะวังมันค่อยๆจะรับฟ้าแล้วนะมันโอ้มันแบะหิมดอยไปแล้วนะครับเห็นไหมพระสุริยาเหลี่ยมลับเออมันจะเหลี่ยมลับมันก็จะค่อยๆจะตกละเออนะตะวันจะตกนั่นนะโอเคแล้วก็ ครับ อ่ามาถึงฝั่งก้ำน้ำที่จะไปหา อัน อ่าจะข้ามไปไปไปหาไอ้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 ปางปางปางทับอะปางตับ <laughs> ที่อันอ่าหกองค์เปิ้นอยู่หันนะครับเห็นไหมอ่าก็ก็ เอา เอาเอาสามยิงสามยิงมาตั้ง เอาไว้ฝั่งคนละฝั่งนะครับมาตั้งไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับแล้วเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนะก็เฮามาอู้กันต่อต่อหน้านะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ